สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมหนุ่มโคราชนะครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้จริงๆก็ว่าจะไลฟ์สดนะครับแต่ทีนี้ก็ขอเป็นเรื่องของการ พูดละกันนะครับ เอ่อเมื่อคืนนี้นะครับที่เป็นข่าวเป็นประเด็นใหญ่โตเป็นประเด็นที่ค่อนข้างเป็นกระแสนะครับไม่ใช่ใหญ่โตหรอก ก็เรื่องการที่อาจารย์จักรภพเพ็ญแขนะครับกับน็อตนะครับวรฤทธิ์ ซึ่งออกไปรายการของมดดำนะครับแล้วก็มีข้อถกเถียงกัน เกี่ยวกับประเด็นเรื่องของรัฐบาลนะครับน็อตเนี่ย บอกว่าถ้ารัฐบาลไม่มีความสามารถที่จะรู้ว่ากัมพูชานะครับต้องการอะไรเนี่ยก็ ไม่มีสิทธิ์ที่จะบริหารประเทศให้ลาออกไปซะก็เป็นวิวาทะแล้วก็ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นอารมณ์ก็ผมก็เห็นเป็นครั้งแรกที่อาจารย์จักรภพก็รู้สึกว่า พูดกับคนที่ไม่รู้เรื่องนะครับพูดกับคนจนจนอาจารย์จักรภพเพ็ญแขเนี่ยหลุดไปหน่อยหนึ่งด้วยซ้ำไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคือคนมันพูดแล้วมันไม่ฟังเหตุผล แล้วก็เรื่องถามว่า กัมพูชาต้องการอะไร แง่เหรอครับเอาง่ายๆว่าผู้นำของประเทศกัมพูชาก็อดีตอดีตฝ่ายค้านของประเทศกัมพูชาเองก็เคยพูดนะครับนายสมรังสี ซึ่งโดยโดยกิจโดยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนี่อันนี้เราพูดถึงปัญหาภายในประเทศนะ คือผมต้องจำเป็นต้องอธิบายให้ น็อตวรฤทธิ์เข้าใจนะครับถึงปัญหาก่อน อันดับแรกเลย ในสิ่งที่อาจจะอาจารย์จักรภพอาจจะตอบไม่หมดในเวลานั้นนะครับเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมว่าคืออะไร แต่การที่คุณมาบอกแล้วมาบี้มาบี้ว่าเอ๊ะทำไมรัฐบาลไม่ทำอะไรเรากำลังจะเสียปราสาทไปแล้วเราเสียปราสาทให้เขาไปแล้วนะเสียไปตรงไหนครับปราสาท และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่เราก็ต้องตอบโต้เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับอันนั้นไม่เป็นไรผมก็คิดว่าทุกคนในประเทศไทยเข้าใจ แต่คุณต้องเข้าใจว่าอดีตผู้นำของประเทศที่เป็นคู่พิพาทกับเราเนี่ยนะครับเขาสูญเสียอะไร ถามว่า น็อตวรฤทธิ์ไม่รู้เลยเหรอครับว่าที่เขาร้อนรนที่เขามีปัญหาเนี่ยเนื่องมาจากอะไร เนื่องมาจากเขาเสียผลประโยชน์แน่นอนครับเพราะจริงๆแล้วมีการเจรจาหลายครั้งเกี่ยวกับเรื่องขอความร่วมมือในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แต่ทางนั้นเนี่ยไม่ให้ แล้วบอกว่าอยากให้ทำเฉยไปซะไม่อยากให้มายุ่งไม่อยากให้มาปราบปรามเรื่องนี้ คือพูดในฐานะมิตร ทีนี้ไอ้มิตรเนี่ยมันมาทำลายประเทศไทยไงครับเขาก็ไม่ยอมเขาก็บี้ว่าเฮ้ยยังไงก็ต้องปราบปรามเพราะเราเสียผลประโยชน์อย่างมหาศาลจากแก๊งนี้นะครับขอให้ทางการที่นั่นน่ะดำเนินการจัดการให้เรียบร้อยนี่คุยกันแบบ แบบคนรู้จักกัน อันนี้คือความจริงที่มันเกิดขึ้นนะครับเอาแบบตรงไปตรงมาเลย ขอร้อง ว่า แก๊ง คอลเซ็นเตอร์ เนี่ยไม่งั้นเราจะปราบปรามนะ จริงๆอ่ะเราขอความร่วมมือฝ่ายความมั่นคงของประเทศไทยรู้อยู่แล้วนะครับว่าตรงนั้นเป็นแหล่ง <coughs> กบดานของ เอ่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ <coughs> ทีนี้ ทางเราก็ทำหนังสือไปขอความร่วมมือว่าให้จัดการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้ด้วยเพราะมาหลอกลวงคนไทยใช่ไหมครับ ทีนี้ทางนั้นก็ไม่ยอม ไม่ยอมก็เลยเกิดการ ใช้ข้ออ้างเรื่องของ เรื่องของตาเมือนทมเรื่องของช่องบกมาเป็นข้ออ้างในการเปิดการเจรจาในการเปิดการต่อรองและรวมไปถึงนะครับฝ่ายนั้นเนี่ยนะครับฝ่ายซึ่งเป็นคู่พิพาทกับเราเนี่ยก็ยื่นข้อเสนอว่ารัฐบาลนี้นะครับจะไม่เจรจากับรัฐบาลนี้จะไปคุยกับรัฐบาลหน้า จริงๆแล้วยุคของประยุทธ์จันทร์โอชาตลอดแปดปีที่ผ่านมาปล่อยให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ปล่อยให้มีนะครับ การพนันออนไลน์อะไรต่างๆนานาที่เป็นเซิร์ฟเวอร์หลักเนี่ยเข้ามาในประเทศไทย จนเกิดปัญหาเยอะแยะมากมายไปหมด ไอเรารู้ว่ามันได้รับผลกระทบและทางการข้อมูลของสหรัฐอเมริกา นะครับประสานมายังประเทศไทยเพื่อที่จะนะครับขอความร่วมมือยังประเทศไทยซึ่งเรื่องนี้มีมา ตั้งแต่ยุคของคุณเศรษฐาซึ่งพยายามคุยพยายามเจรจากันมาอย่างต่อเนื่อง แต่ทางผู้นำอดีตผู้นำของฝ่ายนั้นไม่ยอม เมื่อไม่ยอมนะครับไทยจึงจำเป็นที่จะต้องนะครับ ดำเนินการอย่างเต็มที่เพราะทั้ง ยู เอ็น เอ่ยทั้ง สหรัฐอเมริกาเอ่ยมีข้อมูลชัดเจนนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องผลประโยชน์ล้วนๆอดีตนะครับฝ่ายค้านของ ของที่นั่นนะครับของประเทศที่เป็นคู่พิพาทเราเนี่ยก็ยืนยันชัดเจนว่าเป็นผลประโยชน์ส่วนของครอบครัวไม่ได้เกี่ยวกับประเทศเลยนะครับเขาก็ยืนยันออกมาเช่นนั้นเพราะฉะนั้น น็อตเองก็ต้องเข้าใจว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ต้องอธิบายกันด้วยซ้ำไปเห็นจากปฏิกิริยามันไม่ได้เกี่ยวกับปราสาทมันไม่ได้เกี่ยวกับช่องบกหรือไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลยครับแต่มันเกี่ยวกับเขานะครับ ถูกดำเนินการจัดการเรื่อง call center เพราะมันเป็นผลประโยชน์มหาศาลอ่ะข้อมูลจากต่างประเทศข้อมูลจากสหรัฐอเมริกาประเมินออกมาแล้วว่าไม่ต่ำกว่าหกแสนล้านบาท ทีนี้ประเทศไหนล่ะติดเขตกับประเทศเขาประเทศไหนครับประเทศไทยใช่ไหมประเทศไทยสูญเสียมากกว่าไม่ต่ำกว่าสามล้านล้านอยู่แล้วครับในจำนวนเงินหกล้านล้านเนี่ยเอ่อไม่ใช่หกแสนล้านเนี่ยนะครับสามล้านสามแสนล้านเนี่ยมาจากไทยแน่นอน ก็ชัดเจนครับเพราะฉะนั้นเราเองจำเป็นต้องอุดช่องว่างตรงนี้ต้องอุดช่องโหว่ตรงนี้เพราะเงินมันไหลออกเงินในประเทศไม่มีหมุนเวียน อันนี้ถ้าถามว่าสามัญชนคนเขาจะเข้าใจได้ แต่น็อตไม่เข้าใจมาโวยวายจะเอาให้ได้นี่เรากำลังเสียปราสาทไม่ได้เกี่ยวกับปราสาท เหตุผลเนี่ยนะครับมันก็คือเรื่องนี้ ไอ้ผลประโยชน์เรื่องของแรงงานเรื่องของคนที่บริโภคของไทยนะมันอีกเรื่องหนึ่งเพราะเราได้ประมาณ สี่หมื่น ล้านต่อปี นะครับ สี่หมื่น ล้านต่อปีที่เราได้นะครับอดีตผู้นำของประเทศนั้นก็ยืนยันเหมือนกันว่าได้สี่เอ่อ ปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยประเทศไทยได้ดุลการค้าจากเขาเนี่ยไม่ต่ำกว่า สี่หมื่น ล้านนะครับไอ้ สี่หมื่น ล้านเนี่ยมันเป็นเรื่องกระจอกมากแต่เราอะสูญเสียเลย เราได้ สี่หมื่น ล้านจริงครับแต่เราสูญเสียทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ สามแสนล้านมันกี่เท่าล่ะ มันกี่เท่าล่ะกับกระบวนการที่เขาเสียไป เพราะฉะนั้นไอ้ไมตรีที่มีอยู่อดีตเคยมาเนี่ยตั้งแต่ยุคของประยุทธ์เอาพูดง่ายๆก่อนประยุทธ์จันทร์โอชาพอมาถึงยุคประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วทำไมประยุทธ์จันทร์โอชาถึงไม่ปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ทำไมยังยกที่ดินสายตะกูให้เขาอีกต่างหากทั้งๆที่เป็นกรณีข้อพิพาทกันด้วยซ้ำไปที่ตรงนั้นมีความชัดเจนว่ามันเป็นที่นะครับซึ่งเป็นที่ที่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นพื้นที่ของฝั่งไหน แต่จู่ๆประเทศจู่ๆนะครับก็มีการตั้งคาสิโนขึ้นตรงช่องสายตะกู และรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชานะครับก็ไม่ดำเนินการใดๆทั้งสิ้นไม่มีการประท้วงไม่มีการเรียกร้องใดๆทั้งสิ้นปรากฏหน้าณเวลานี้เราเสียดินแดนให้เขาไปเรียบร้อยแล้วทั้งทั้งที่เป็น ทั้งทั้งที่เป็นพื้นที่นะครับทับซ้อนที่ยัง ที่ยังไม่สามารถระบุเส้นได้อย่างชัดเจนว่าเส้นเขตอยู่ตรงไหน เอาแค่ตรงเนี้ย ทำไมอ่ะไอ้นั้นน่ะเสียพื้นที่ให้กับประเทศที่เป็นคู่พิพาทเราไปตั้งนานแล้วทำไมถึงพวกคุณถึงไม่ออกมาโวยวายล่ะ ก็นี่ไงครับ ทำไมในรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาจึงสมัครสมานจึง ถอยทุกอย่างเขาจะอะไรก็ได้ทั้งนั้นรวมทั้งนะครับพื้นที่ ที่เป็นพื้นที่ทับซ้อน ช่องสายตะกู ก็ไม่มีการประท้วงใดๆทั้งสิ้นถ้าว่างๆถ้ารักประเทศมากนะน็อต ไปถามสิยุคประยุทธ์จันทร์โอชาว่าเป็นอย่างนี้จริงไหม ถ้าจะถามให้รู้เรื่องก็ไปถามนายวีระสมความคิดเพราะเขาเคยไปให้สัมภาษณ์อยู่ในรายการของไทย ที บี เอส อย่างชัดเจนรายการคมชัดลึกเขาก็ไปไปสัมภาษณ์ สัมภาษณ์วีระวีระก็ยืนยันชัดเจนว่า พื้นที่ตรงตรงช่องสายตะกูคือพื้นที่ทับซ้อนที่ยังไม่ได้ระบุว่าเป็นของใครแต่ประเทศที่เป็นคู่พิพาทกับเราเขาได้ดำเนินการในการเอาคาสิโนไปลง มันมองง่ายครับง่ายๆเลยเขากำลังเสียผลประโยชน์เรื่องอะไรครับเพราะเราร้องเรียนไปเรื่องอะไร ฝ่ายความมั่นคงของเราร้องเรียนไปเรื่องอะไรครับคือเรื่องของการที่มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ ไอ้คนไทยที่ไปเล่นบ่อนคาสิโนเนี่ยนะครับเขาได้จากเราปีหนึ่งปีหนึ่งเป็นแสนล้านเช่นเดียวกันเนี่ยสรุปแล้วเงินของประเทศไทยหายไปนะครับร่วมสี่ สี่แสนห้าแสนล้านเนี่ยคุณบอกว่าเออเรื่องนี้ไม่เป็นไรทำอ่ะเรื่องไม่เป็นไรไม่ต้องไปร้องเรียนไม่ต้องไปเรียกร้องเหรอ เรื่องนี้ซึ่งเราทำไม่ได้ เพื่อไทยก็ทำไม่ได้ที่คุณบอกโอ้ยก็สนิทกันไม่ใช่เหรอใช่เขาสนิทกันมาก่อนและเขาไม่ยอมไง มันจึงเกิดเรื่องฟาดงวงฟาดงากันเกิดขึ้นเนี่ยเอาคุณลองหาสาเหตุซิว่ามันสาเหตุอะไรที่ทำให้ ทางนั้นไม่พอใจทั้งๆที่เป็นเพื่อนกันสนิทกันอ่ะผมถามจริงๆผมลองถามคุณซิคุณลองใช้ตรรกะใช้ความคิดของคุณซิว่าไอ้ผลที่มันออกมาเนี่ยทำไมคบกันมาสามสิบปีแล้วทะเลาะกันเพราะอะไร ก็เพราะอันดับแรกเลยประเทศไทยประกาศทำ Entertainment Complex ทำนะครับมีคาสิโนอยู่ในนั้น ซึ่งชัดเจนครับ นโยบายนี้ต่อเนื่องมาจากยุคของประยุทธ์จันทร์โอชา ประยุทธ์จันทร์โอชาขึ้นแผนขึ้นอะไรไว้หมด และมีการเรียกคำสั่งของนะครับเอ่อกระทรวงกีฬาเข้ามา กระทรวงการท่องเที่ยวเข้ามานะครับเพื่อที่จะดำเนินการอย่างเร่งด่วนในการทำ Entertainment Complex นั่นคือเกิดขึ้นในยุคประยุทธ์จันทร์โอชา เกิดขึ้นในยุคที่พวกคุณสนับสนุนนั่นแหละ แต่สุดท้ายหลังจากนั้นประยุทธ์จันทร์โอชาแพ้การเลือกตั้ง แล้วก็เข้าไปเป็นองคมนตรี แล้วเรื่องนี้ก็อยู่ในครม.ต่อไปก็อยู่ในแผนพัฒนาต่อไป เวลานั้นทำไมคุณไม่พูดอ่ะ เวลานั้นทำไมคุณไม่เรียกร้องอะไรล่ะครับ ไหนคุณต่อต้านคาสิโนไม่ใช่เหรออ้าวแล้วทำไมไม่ต่อต้านยุคประยุทธ์จันทร์โอชาล่ะ เห็นไหมครับ อันนี้มันชัดเจนอยู่แล้ว เมื่อเรื่องนี้ชัดเจนขึ้นมาเนี่ย ผมถามหน่อย ผลประโยชน์ที่เขาได้รับคือใครครับ ใครครับได้รับ ประเทศที่อยู่ติดกับเราแล้วเป็นประเทศที่เป็นข้อเอ่อเป็นเป็นปัญหากับเราอยู่ขณะเนี้ยเขามีอะไรครับเป็นหลักของประเทศเขาคาสิโนเขาอยู่กับคาสิโนครับเขาหากินกับคาสิโนครับ นั่นคือรายได้หลักของเขาปีหนึ่งโดยเฉลี่ยเนี่ยหลายแสนล้าน คิดง่ายๆครับ คุณมองออกไหมคุณมองไม่ออกหรอครับว่าประเทศนั้นเขาเดินด้วยอะไรครับ ที่เขาเดือดร้อนอยู่ทุกวันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับตาเมือนทมมันไม่ได้เกี่ยวกับช่องบกเลย แต่มันเกี่ยวกับผลประโยชน์ที่เราจะตั้ง Entertainment Complex และมีคาสิโน และก็มีคนในไทยนี่แหละเป็นไส้ศึกไปบอกเขาให้เขาประท้วงเรื่องนี้ให้เขานะครับ ให้เขาเจรจาเรื่องนี้เพราะอะไรครับเพราะบ่อนสายตะกูมันมีผลกระทบ ไม่ใช่แค่เพราะบ่อนสายตะกูครับบ่อนรอบประเทศไทยมันมีผลกระทบหมดนะครับคาสิโนรอบประเทศไทยมันมีผลกระทบหมดนั่นแหละ รวมทั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เขาต้องการเอาแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาเป็นศูนย์กลาง ปัญหาทะเลาะกันคือเรื่องนี้ เรื่องดินแดนนี่มึงปัญญาอ่อนแล้วครับ ไม่ไม่ได้มีความอะไรเลย ไม่ได้สำคัญอะไรเลยสำคัญคือเขารักษาผลประโยชน์ของเขา ไม่ใช่ของประเทศเขาด้วยนะ เฉพาะของตระกูลเขาที่สูญเสีย เขาถึงเร่งฟาดงวงฟาดงาอยู่นี่ไง เพื่อที่จะซ้ำเติมให้ได้ เพื่อที่จะจบเรื่องนี้ให้ได้ เพื่อให้เปิดการเจรจาให้ได้ทำไมเขากระเฮือนกระหือรือที่จะเปิดด่านนะทำไมเขากระเฮือนกระหือรืออ้ามปิดตัดไฟตัดไปเลย เขาท้าให้ตัดด้วย เพื่ออะไรครับ เพราะผลประโยชน์ของเขาเพราะตระกูลเขาทำธุรกิจด้านนี้โดยตรง ทั้งอินเทอร์เน็ตทั้งไฟฟ้าคุณไม่ได้ไปหาข้อมูลเลยเหรอ ก่อนที่จะโต้แย้งทำไมไม่มาหาข้อมูลก่อน หาข้อมูลให้ดีก่อนสิครับ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเห็นได้ชัดว่าเขารักษาผลประโยชน์ของเขา ของตระกูลเขานะไม่ใช่ของประเทศเขานะ เรื่องไอ้ปราสาทเอ่ยเรื่องอะไรต่างๆแม่งเป็นเรื่องหลอกทั้งนั้นแหละครับ เอาผลประโยชน์สิ ถามว่าไอ้ตาเมือนทมหรือปราสาททั้งหลายเนี่ยสร้างรายได้ให้เขาต่อปีหนึ่งเท่าไหร่ ถึง ห้าพัน ล้านไหม เอาเข้าจริงๆคุณลองไปคำนวณสิว่ามีคนไปท่องเที่ยวในสถานที่ที่เป็นโบราณสถานทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าปราสาทไหนปราสาทไหนเนี่ยโดยการประเมินเนี่ยมันถึง ห้าพัน ล้านไหมต่อปีรวมทั้งฝั่งไทยรวมทั้งฝั่งเขาด้วยซ้ำไปไม่ถึง แต่รายได้ของเขาหลักๆคือมาจากคาสิโน มาจาก นะครับเป็น center ของการพนันออนไลน์เป็น center ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ถูกไหมครับหรือสแกมเมอร์นั่นเอง อันนี้ง่ายๆเลยมองเห็นชัดๆเลยว่าเขาสูญเสียจากไหน เขาจึงเอาเรื่องนี้มาอ้างนี่ไงเอาเรื่องปัญหาเรื่องนี้มาอ้างที่เขาไม่พอใจเนี่ยนะครับเรื่อง ปราสาทตาเมือนธมเนี่ยแล้วก็เรื่องของ ชายแดนเนี่ยมาจากอะไรเหรอครับเขาต้องการก่อปัญหาและสร้างปัญหาให้รัฐบาลซึ่งขึ้นมาเป็นรัฐบาล เพื่อไทยไง ทำไมยุคประยุทธ์เขาไม่มีปัญหาล่ะทำไมมันมีปัญหาเฉพาะตอนนี้จะมารักประเทศหรือจะมารักษาปราสาทนี้นะครับพึ่งในสมัยยุคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลล่ะทำไมไม่เรียกร้องตั้งแต่รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาล่ะ เห็นไหมครับเพราะพื้นที่มันเหมือนกันเราก็ไม่เคยมีปัญหาอะไร น็อต คือคุณอย่าหน้ามืดตามัว เอาหลักการง่ายๆเลยครับที่เรามองเห็นชัดๆว่าเขาเสียผลประโยชน์วันนี้เนี่ยคนในประเทศเขาก็มาพลอยฟ้าพลอยฝนด้วยเพราะเขาเอาประชาชนมาเป็นเหยื่อไง แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกนะสำหรับคนไทย สำหรับคนในประเทศไทยวันนี้ข้อพิพาทที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากเขาสูญเสียผลประโยชน์มหาศาลไม่งั้นเขาจะสนับสนุนไอ้จตุพรพรหมพันธ์จะสนับสนุนไอ้พวกนั้นให้มาล้มรัฐบาลเหรอเขาประกาศแล้วครับว่าถ้าตราบใดก็ยังเป็นรัฐบาลเพื่อไทยอยู่เนี่ย นะครับเขาจะไม่เจรจาด้วยจะไม่คุยด้วยใดๆทั้งสิ้นทำไมอ่ะก็คุยไม่ได้ไง ก็ในเมื่อทางเราจะทำ Entertainment Complex เพื่อดึงเงินกลับเข้ามาเขาเดือดร้อน เขาเดือดร้อนนะไม่ใช่เราเดือดร้อนนะครับเราต้องการรักษาผลประโยชน์ของเราเราปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์เราก็ไม่ต้องสูญเงินไปกับการหลอกลวงถูกไหมครับเพราะของเขาเนี่ยนะครับยืนยันไม่ใช่ยืนยันเฉพาะประเทศไทยยืนยันทั้ง ยู เอ็น ทั้งสหรัฐอเมริกาและทั่วโลกเขายืนยันกันหมดว่าประเทศนี้เป็นแหล่งสแกมเมอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเป็นแหล่งฟอกเงินใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ตรงนี้ แล้วเราจะปล่อยเหรอหรือคุณบอกว่าอ๋อไม่เป็นไร ให้มันมีไปเลยแหล่งฟอกเงินเอ่ยสแกมเมอร์เอ่ยอะไรเอ่ยปล่อยให้มันมีไม่สนแต่กูจะไล่รัฐบาลเพื่อไทยอย่างเดียวอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยน็อตจริงๆแม่งไร้ sense อะคือคุณนี่แม่งแบบ sense มีอยู่แค่นี้เองเหรอวะ อย่าคิดว่าตัวเองเป็นดาราแล้วจะมาเถียงข้างๆคูๆเถียงแบบไร้สาระ ซึ่งจริงๆมันก็ไร้สาระมากนะ ผมมองดูแล้วมันเป็นงานแถคุณจะไปบี้ให้รัฐบาลเอ้ยรัฐบาลถ้าไม่ดำเนินการจัดการเอ้ยรัฐบาลต้องไม่มีสิทธิ์บริหารประเทศ ผมถามคุณหน่อยในระดับในระดับประเทศทำไมเขาจะไม่รู้แล้วทำไมเขาต้องมาบอกคุณน่ะ บางอย่างเป็นความลับที่เขาต้องคุยกันภายในเป็นความมั่นคงเพราะมันเป็นเรื่องระหว่างประเทศซึ่งเป็นความมั่นคงจะมาพูดลอยๆจะมา พูดกันแบบไร้ เอ่อไร้วุฒิภาวะได้ยังไงบางอย่างมันเป็ดเก็บเป็นความลับก็คุยความลับ คุณคิดว่าเขาจะต้องประกาศแผนทุกสิ่งทุกอย่างนู่นนั่นนี่กองทัพจะต้องประกาศแผนทุกสิ่งทุกอย่างเหรอครับ ถ้าเขามีใจแบบนั้นจริงๆนะถ้าเขามีใจที่จะไปอวยประเทศที่เป็นคู่ปรปักษ์กันง่ายๆนิดเดียวเขาไม่ต้องโอนอำนาจไปให้กองทัพดำเนินการเลย เอาจริงๆเอาจากคลิปเสียงอ่ะ เขาโอนอำนาจไปก่อนแล้วให้กองทัพดำเนินการจัดการประกาศกฎอัยการศึก ถ้าเขามีผลประโยชน์ร่วมกัน เขาก็ไม่ต้องประกาศสิเขาก็ดึงไว้ก่อนสิห้ามไม่ให้ทหารประกาศกฎอัยการศึกหรือรัฐบาลไม่ต้องออกพรบพิเศษ ในการที่จะประกาศกฎอัยการศึกเขาก็เก็บไว้ที่ตัวเองสิมันจะไปยากอะไรครับก็ชะลอเรื่องไปก็ไม่ต้องปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไง ผลประโยชน์ same same แบ่งกันถ้าทางนั้นบอกเอ้ยมึงเอาไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กูเอามา หกสิบเปอร์เซ็นต์ มึงได้ฟรีๆนะจากคาสิโนเอยจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์เอยเขาเสนออย่างนี้ก็ได้ แต่ทางเราไม่ได้เอาไม่เอาไงครับ เขาเสนอมาแล้วแต่เราไม่เอาไงเราไม่ได้เราต้องจัดการปราบปรามให้ได้นั่นคือพรรคเพื่อไทยแต่เป็นยุคประยุทธ์ปล่อยสบายแล้วอ่ะมึงจะเอาเงินเท่าไหร่มึงว่ามาเดี๋ยวกูจัดการให้แค่มึงไม่ไปแตะต้องตรงนั้น มีไอ้คนในไทยนี่แหละเป็นคนประสานมีไอ้คนในไทยนี่แหละครับอยู่บุรีรัมย์ที่แม่งได้เปอร์เซ็นต์ด้วยเป็นคนเจรจาในยุคประยุทธ์จันทร์โอชา ที่เขาต้องควบคุมกระทรวงมหาดไทยมาจากอะไรล่ะเขาต้องการดำเนินการสั่งการเจ้าหน้าที่ทุกคนให้ดำเนินการจัดการกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เพราะไอ้คนเหล่านี้เนี่ยนะครับฝ่ายการปกครองในสมัยประยุทธ์จันทร์โอชาในสมัยที่อนุทินชาญวีรกูลเนี่ยเป็นเจ้ากระทรวงเนี่ยมันไม่สั่งการใดๆทั้งสิ้น ปล่อยปละละเลยทำให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะครับเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองอยู่นี่ไง แต่พอมาเพื่อไทยมาเป็นยังไงครับหายไปไหมการเจรจาเรื่องนี้สำเร็จไหมครับถือว่าเป็นการปราบปรามอย่างเต็มที่ มึงจะทำก็ทำไป ในประเทศมึงแต่เราขอร้องขอความร่วมมือแล้วมึงไม่ทำเอง ทำไมถึงไม่พูดเรื่องนี้ล่ะน็อตมึงรู้มึงรู้ข้อมูลแค่ไหน อย่าทำมาเป็นดัดจริตโอ้โหกูนี่รู้รัฐบาลแม่งฮั้วกันทำไมถึงไม่รีบดำเนินการอย่างงู้นอย่างนี้เขาก็มีขั้นตอนของเขาอำนาจก็อยู่ที่กองทัพเรียบร้อยแล้วไม่ได้อยู่ที่ใคร ถามว่าเรารู้ไหมว่ากัมพูชาไอเรารู้ไหมว่าประเทศที่เป็นคู่พิพาทกับเราต้องการอะไรเขารู้ครับ แต่เขาจะต้องมาบอกคุณทุกเรื่องไหมล่ะบางเรื่องมันเป็นเรื่องของความมั่นคงอะ จะมาบอกมั่วซั่วได้ไงครับไม่งั้นมันจะเป็นรัฐบาลยังไงครับ ไม่นึกไม่ใช่ว่านึกอยากจะพูดอะไรก็พูดความลับก็มีอะไรก็มี การเจรจาระหว่างประเทศคุณเป็นแค่ดารา แต่ในระหว่างประเทศเขาก็มีความลับซึ่งกันและกันมีเทคนิคซึ่งกันและกันในการเจรจาในการพูดคุยไม่งั้นดอกเตอร์ทักษิณจะไปคุยเรื่อง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้เหรอ จะไปคุยกับทรัมป์ได้เหรอไม่งั้นเราต้องประกาศว่าเฮ้ยเรามีวิธีการจะคุยกับทรัมป์อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะเปล่าประกาศให้คนทั้งประเทศรู้อย่างนั้นเหรอครับ เขาก็มีเทคนิคที่การคุยของเขาคุยยังไงเราถึงจะไม่เสียเปรียบนี่คือหลักการแน่ๆเหมือนนายกพูดในคลิปก็คือคุยยังไงเพื่อไม่ให้เราเสียเปรียบ เขาต้องการอะไรไหนความต้องการของเขาเหมือนมีอะไรบ้าง ถูกไหมครับในคลิปก็ออกมาอย่างชัดเจนเราไม่ได้เสียไปแม้แต่ ตารางเซนติเมตรเดียวและเราไม่ได้เสียอะไรกับเขาเลย เขาเรียกร้องว่าต้องเปิดด่านอ้าวเราก็เห็นแล้วเฮ้ยมึงเรียกร้องให้เปิดด่านเพราะว่ามึงเดือดร้อนเรื่องบ่อนคาสิโนใช่ไหมเดือดร้อนเรื่องแรงงานใช่ไหมเดือดร้อนเรื่องเงินใช่ไหม เดือดร้อนเรื่องนะครับเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆใช่ไหมก็ชัดไง เราได้เปรียบไหมเราได้เปรียบไงเรารู้ว่าเขาคิดยังไง การเปิดปฏิบัติการใครเปิดก่อนเขาเปิดก่อน เมื่อเขาเปิดก่อนก็ดีครับเราก็มีเหตุผลที่เฮ้ยในเมื่อคุณเริ่มมาก่อนเราก็ดำเนินการนะ มันไม่ได้หมายความว่าเราจะไปบุกเขาได้เราจะไปยิงเขาได้หรือจะไปทำอย่างหนึ่งอย่างใดได้แบบอิสระนะ นี่อำนาจอยู่ในกองทัพนะไม่ได้เกี่ยวกับนายกนะ นายกตอนนี้หยุด หยุดนะครับถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ คำสั่งของนายกก็สั่งไม่ได้ตอนนี้คุณอ้วนภูมิธรรมดูแลเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรี นี่น็อตวรวิทย์เอ่อวร วรฤทธิ์ไม่รู้เลยเหรอครับไม่รู้เลยเหรอว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยถูกสั่งปฏิบัติหน้าที่หยุดสั่งปฏิบัติหน้าที่อยู่ตอนนี้ คือให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วเขาจะทำหน้าที่ตรงนั้นได้ไหมก็ไม่ได้ ในเมื่อนายกทำไม่ได้ก็เป็นหน้าที่ของกองทัพกับนะครับรักษาการนายกรัฐมนตรี เขาก็ฉลาดที่เขามอบอำนาจให้กองทัพไปเรียบร้อยแล้วไงกองทัพดำเนินการป่านนี้ถ้านายกยังอยู่ถ้านายกยังอยู่ในตำแหน่งนี้เละแล้วครับตอนนี้เละแล้ว เละเทะไปหมดละพวกคุณโจมตีกันคนเสียชีวิตนู่นนั่นนี่แต่เพราะว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเราก็ตอบโต้โดยฉับพลัน แต่การที่เราจะบอกว่าเออจู่ๆเราไปบุกเลยไปซัดเขาเลยอ่ะเอาอะไรกับระเบิดเราก็ประท้วงไปเราต้องการความชอบธรรมก็ร้องไปยัง ยู เอ็น ใช่ไหมครับองค์การสหประชาชาติเรื่องสนธิสัญญาเกี่ยวกับเขตชายแดนที่ติดกันมีปัญหาข้อพิพาทกันเนี่ยเขาห้ามเรื่องการวางระเบิด แต่ทางนั้นก็วางระเบิดเมื่อวางระเบิดผิดข้อสัญญาเราก็ประท้วงไปเราก็รีบบินไปบินไปเสร็จปุ๊บไปส่งหนังสืออะไรเรียบร้อยส่งหนังสือประท้วงเรียบร้อย เขานะครับใช้อาวุธหนักนะครับเข้ามาในประเทศไทยเราก็มีความชอบธรรมในการที่จะเอา เอฟ สิบหก ไปถล่มก็แค่นั้นเองครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยเราจะต้องไปจัดการเขาก่อนนะ ในเมื่อเขาเสียมารยาทที่ยิงเข้ามาในชุมชนปกติทหารกับทหาร นะครับกองกำลังอยู่ตรงไหนเขาจะซัดกันตามนั้นนั่นก็คือทหารกับทหารไม่เกี่ยวกับประชาชนไม่งั้นของเราก็ไปบอมหมู่บ้านไปบอมประเทศเขาได้แบบสบายๆเรายังบอมในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ทหารของเขา ถูกไหมครับกองพันกองพันต่างๆของเขาอะที่เราไปบอมเนี่ยเราก็บอมในพื้นที่นั้นแต่เขาไม่ไงเขายิงเข้ามาในชุมชนเลยเขายิงเข้ามาในพื้นที่ของประชาชนเลยไง อันนี้คือเขาผิดอยู่แล้วอะ ไอเราอะได้เปรียบอยู่แล้วเรื่องนี้เราจึงมีข้ออ้างในการไปบอมไงแล้วไม่มีประเทศไหนเลยที่มาประท้วงเรานอกจากประเทศเขาประเทศเดียว เห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่เรามีความชอบธรรม น็อต ใจเย็นๆมึงลองคิดและไตร่ตรองดูซิว่าสิ่งที่มึงโชว์โง่ออกมาเนี่ยสิ่งที่แสดงอารมณ์ออกมาเกรี้ยวกราดออกมาเนี่ย มึงคิดว่าในระดับความมั่นคงของประเทศเนี่ยจะต้องไปแจ้งให้มึงรู้เหรอ มันก็เป็นความลับอยู่แล้วอ่ะมันก็แหอยู่แล้วความลับอะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไปคิดดูให้รอบคอบไอ้คำพูดของมึงทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกมาเนี่ยแม่งแบบเป็นคนที่แบบโง่บัดซบที่สุดอะ คือคงจะหาอะไรที่ปยอไม่ได้ขนาดนี้อีกแล้วนะ การถามหรือการแสดงอารมณ์การแสดงอะไรต่างๆออกมาเหมือนคนสิ้นคิดไม่มีความคิด โมโหโกรธโอ๊ยทำไมถึงไม่ดำเนินการนี่เห็นไหมคนไทยตายไปสิบเอ็ดคนแล้ว มันทำอย่างนี้เนี่ยทำไมถึงไม่จัดการมันก่อนมัวทำอะไรอยู่ก็มีขั้นตอนของเขาเขาก็วางหลักวางการซึ่งมันเป็นหน้าที่ของกองทัพที่เขาตัดสินใจวันนี้เขาก็จัดการแล้วไง แล้วเราก็ไม่คิดหรอกครับว่ามึงจะมายิงชุมชนมึงจะมายิงสถานที่ที่เป็นของประชาชนมายิง ปั๊มน้ำมันยิงโรงพยาบาลอย่างเงี้ยมันมันใช่เหตุไหมล่ะ มันใช่ข้อตกลงไหมล่ะเวลาทำอะไรก็แล้วแต่หรือจะพูดอะไรน็อตไปอ่านให้เรียบร้อยก่อนไปดูกฎกติกาไปดูสนธิสัญญาระหว่างกันอะไรให้เรียบร้อยก่อนครับก่อนที่จะโชว์โง่นะน็อต